เอาละครับพี่น้องครับ เดี๋ยวช่วงแรก เชิญพี่น้อง นั่งพักสักครู่หนึ่ง เพราะว่า เวทีของเรานะครับ จะลากกันยาวๆผมก็คิดว่า เราจะประสบปัญหาเพราะว่าเราไม่มีนกหวีดที่ไหนได้ครับเรามีหวูดรถไฟหนักกว่านกหวีดอีกครับตอนนี้ วรชัยเหมะเข้ามาครับ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแรมโบ้อีสานสุพรอัฐาวงศ์ อินทรีขาวจากสกลนครพรามสังกพี ดรสิงห์ทองบัวชุมสมหวังอัคราศรีคุณเกิดมนตรีรสสุพิวัฒน์ โอ้โห ขอเสียงแฟนคลับดังๆหน่อยครับ เอาละครับตอนนี้ เอาละครับ อย่างที่เรียนครับว่า วันนี้ ขุนพลนักสู้ผู้ปราศัยของเราเนี่ยเยอะเหลือเกิน ชนิดที่เรียกว่าหลับตานึกถึงใคร ลืมตาได้เห็นคนนั้น อันนั้นปรบมือต้อนรับพี่น้องเราที่เดินทางมาสมทบเพิ่มเติมขอเสียงต้อนรับพี่น้องเราเลยครับ ช่วงแรกครับพี่น้องครับ เราจะให้พบกับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เป็นสส ระบบเขต ขวัญใจพี่น้องบางพลี สมุทรปราการ ขอเสียงปรบมือต้อนรับสสวรชัยเหมะครับ